สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับผม VJ โด่งธีรศักดิ์พุ่นรัตน์ในช่วง Health and Beauty นะครับสุขภาพกับความงาม แน่นอนครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในทุกวันนี้นะครับและในสัปดาห์นี้นะครับเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับก็ยังจะมาพูดคุยกันอยู่เหมือนเดิมนะครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านเภสัชกรดร.อธิวัฒน์ สินรัศตานันท์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสมุนไพรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมานั่งพูดคุยกันคงเป็นเกี่ยวเรื่องของฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนแน่นอนครับดร.ครับมีทั้งแบบเพศชายและเพศหญิงนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนเพศชายดีกว่ามันมีความจำเป็นหรือมีความสำคัญยังไงหรือมีความสำคัญยังไงที่เกี่ยวเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนเราครับของผู้ชายก่อนละกัน
ก็ฮอร์โมนเนี่ยนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะเพศชายก็ฮอร์โมนของผู้ชายก็เรียกเทสโทสเตอโรน
ครับ
เทสโทสเตอโรนเนี่ยมีความจำเป็นในการที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแกร่ง
ครับ
นะฮะทำให้กล้ามมีการสร้างกล้ามเนื้อ
ครับ
โปรตีนที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อถ้าเราออกกำลัง
ครับ
นะฮะ ในนั้นแล้วเนี่ยทำให้จิตใจเราภาวะจิตใจเราเนี่ยฮึกเหิม
ครับ
มีความกล้าเนี่ยไม่กลัวเจ็บ
ครับ
นะฮะไม่กลัวตายนะสามารถที่เข้าไปต่อสู้อะไรได้
ครับ
เป็นฮอร์โมนซึ่งทำให้มนุษย์เราเนี่ยกล้าที่จะเข้าไปในป่าในสมัยโบราณเนี่ยนะฮะ
ครับ
เข้าไปในป่าเข้าไปหาล่าสัตว์ต่อสู้ป้องกันครอบครัวนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นฮอร์โมนเพศ
ครับ
การที่มีฮอร์โมนเพศตัวนี้เนี่ยมันก็มีผลต่อจิตวิทยาของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น
ครับ ครับ
ก็คือมันจะทำให้ร่างกายมีความต้องการทางเพศสูง
ครับ
ความต้องการทางเพศเหล่านั้นก็คือเป็นการความต้องการที่ทำให้ ร่างกายให้มนุษย์เราเนี่ยจะต้องอยากจะแพร่สายพันธุ์
ครับ ครับ
นะฮะ
สืบพันธุ์
การสืบพันธุ์นี่เองเนี่ยก็ทำให้มีความก้าวร้าว
แพร่พันธุ์ ครับ
เวลา เจอเพศตรงเพศเดียวกันเนี่ยมักจะต้องต่อสู้กันเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่
ครับ
แสดงความเป็นผู้ชนะ
ครับ
แล้วทางตัวเมียเนี่ยหรือผู้หญิงก็ตามเนี่ย
ครับ
ก็จะยอมรับ winner เสมอ
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ครับ
นะที่สามารถใครก็ตามที่อยากจะมี ความสามารถ
ครับ
ดีๆจะต้องมีเทสโทสเตอโรนสูง
อืม
อย่าง ประเด็นของเทสโทสเตอโรนนั้นเนี่ย ในเด็กเนี่ยนะฮะในวัยเล็กๆเนี่ยจะเทสโทสเตอโรนจะน้อย
ครับ
แต่พออยู่ในวัยเจริญพันธุ์เมื่อไหร่เทสโทสเตอโรนจะเพิ่มขึ้นการที่เทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ผิวพรรณเรา ขยายตัวขึ้นเจริญเติบโตขึ้น
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคล้ายๆผู้หญิง
ครับ
คือสิวจะเกิด นะฮะแล้วก็มันกระตุ้นเต้านมเหมือนกัน
อืมครับ ครับ
ทำงานคล้ายๆเอสโตรเจน
ครับ
ทำให้เต้านมผู้ชายเนี่ยขยายตัวขึ้นหัวนมจะแข็ง
ครับ ครับ
นะฮะจะสังเกตเด็กๆเนี่ยนะฮะจะมาเล่นกันไปจับหัวนมของผู้ชายด้วยกันเจ็บร้องกันเลยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการที่
ครับ ครับ เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติที่เด็กก็เล่นกันนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายแข็งแกร่งนะฮะทีนี้ บทบาทของเทสโทสเตอโรนนั้นเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเทสโทสเตอโรนระดับของเทสโทสเตอโรนลดลงเนี่ยนะฮะมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อภาวะของ
ครับ
testis หรือต่อมลูกอัณฑะเนี่ยมันทำงานผิดปกติไป
อืมครับ
นะอยู่ในภาวะที่ร่างกายเราเนี่ยได้รับอนุมูลอิสระมากไม่ได้รับการพักผ่อนการความสามารถในการสร้าง สเปิร์มก็คือเชื้อที่ใช้ในการสืบพันธุ์เนี่ยมันน้อยลง
ครับ ครับ
นะฮะ เมื่อเชื้อสเปิร์มน้อยลงการทำงานต่อมลูกหมากน้อยลง
ครับ
นะฮะความสามารถในการที่ทำให้เกิด ความแข็งตัวของอวัยวะเพศลดลงความสามารถในการเป็นชายลดลง
ครับ
นะนี่ก็ทำปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดภาวะปัญหาของภายในครอบครัวปัญหาสังคม
ถ้าผมพูดในเรื่องของภาพรวมภายนอกว่าการที่เราจะบั่นทอนฮอร์โมนตรงนี้ฮะเทสโทสเตอโรนคือทำให้สร้างได้น้อยลงสร้างได้ช้าลงเกิดขึ้นจากการที่เราใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลสุขภาพถูกต้องไหมครับทุกอย่างเลยเป็นสิ่งที่บั่นทอนกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในการสร้างของร่างกายเรา
ครับ ครับถูกต้อง ครับในกรณีที่เราใช้ชีวิตไม่ถูกต้องก็คือการกินการอยู่หรือไลฟ์สไตล์
ส่งผล
ส่งผลฮะคือคนที่พักผ่อนน้อย
ครับ ครับ
แล้วก็ได้รับ อนุมูลอิสระเยอะเช่นตากแดดมากๆอย่างเงี้ยนะฮะหรือได้รับกินอาหารที่ประเทศเช่นกินเหล้าเยอะสูบบุหรี่เยอะเนี่ยอันนี้เป็นตัวอนุมูลอิสระซึ่งทำให้ร่างกายเราเนี่ย
ครับ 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 ครับ
การสร้างฮอร์โมนมันถดถอยลง
ครับ
นะครับ การเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันเยอะเกินไปการกินเนื้อสัตว์การรับประทานพวกน้ำตาลเยอะเกินไป
ครับ ครับ
ก็ทำให้การสร้างเทสโทสเตอโรนลดลง
มีผลหมดเลย
ความแข็งแกร่งลดลง
ครับ
อ้วนคนสังเกตว่าคนอ้วนเนี่ยสมรรถภาพทางเพศจะลดลง
ครับ
อวัยวะเพศแข็งตัวจะน้อยลงทันทีนะอันนี้ก็คือปัญหา
ครับ ก็ถึงบอกเลยฮะท่านผู้ชมครับว่าในเรื่องของการที่สุขภาพเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักดูแลนะครับไม่รู้จักที่จะควบคุมการรับประทานอาหารการออกกำลังกายเนี่ยส่งผลแน่นอนเลยสำหรับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้ชาย ถ้าสมมุติว่าฮอร์โมนในการสร้างในร่างกายของผู้ชายทุกท่านเนี่ยเกิดลดลงขึ้นมาแล้วนะครับมันจะมีส่งผลปัจจัยด้านอื่นในร่างกายเรื่องสุขภาพไหมครับ ว่าเป็นโรคอื่นๆมันจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอะไรต่ำลงด้วยไหมครับตรงนี้
ที่เราจะพอสังเกตได้คือความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อเราลดลง
ครับ
กระดูกจะแข็งแกร่งน้อยลง
ครับ
จะมีอาการสึกกร่อนมากขึ้นนะฮะการออกกำลังกายเนี่ยทำได้ไม่ดีเหมือนตอนเป็นหนุ่มนะฮะความห้าวฮึกของจิตเนี่ยลดลง
อืม ครับ ครับ
นะนั่นก็คือประเด็นปัญหาของเทสโทสเตอโรน
ครับ
ที่ลดลง ปัญหาของเทสโทสเตอโรนอีกอันนึงก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเทสโทสเตอโรนที่ลดลงเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้กระบวนการสร้าง เอสโตรเจนเพิ่มขึ้นเพราะเอสโตรเจนสูตรโครงสร้างของเอสโตรเจนกับเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันมาจากฐานเดียวกันคือคอเลสเตอรอล
ครับ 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 ครับ
นะฮะคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นปัจจัยที่จำเป็นที่ร่างกายจะต้องนำไปใช้ในการผลิตฮอร์โมนเพศทั้งสองตัว
ครับ
แล้วทั้งในตัวของเราเนี่ยทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยนะก็มีฮอร์โมนทั้งสองตัวอยู่แต่ผู้ชายมีเทสโทสเตอโรนเยอะมีเอสโตรเจนน้อย
ครับ ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามเทสโทสเตอโรนน้อยเนี่ยการใช้คอเลสเตอรอลในการนำไปผลิตฮอร์โมนเพศชายน้อยลง
ครับ
ร่างกายมันเอาไปผลิตฮอร์โมนเพศหญิง นะฮอร์โมนเพศหญิงก็จะเพิ่มขึ้น การที่ฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มขึ้นนี่เองทำให้ต่อมลูกหมากเราเนี่ยมีปัญหา
ครับ
ต่อมลูกหมากเราจะอักเสบจากการที่เอสโตรเจน เพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะ เดิมเนี่ยเราเข้าใจว่าต่อมลูกหมากที่อักเสบต่อมลูกหมากที่กลายเป็น ต่อมมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเนื่องจากเทสโทสเตอโรนเยอะเขาเรียก
ครับ ครับ
hormone sensitive tumor นะฮะ
ครับ
แต่เมื่อเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันน้อยลง มันทำไม ต่อมลูกหมากมีปัญหา
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ก็มานั่งสังเกตแล้วก็พบว่าอ๋อเพราะว่าเอสโตรเจนมันสร้างเพิ่มขึ้นมาเอสโตรเจนเป็น
ครับ
toxic ต่อ เป็นพิษเป็นพิษต่อต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากเมื่อโตการที่ต่อมลูกหมากโตนี่ทำให้ปัสสาวะขัด
อืมส่งผลอยู่หลายด้านอยู่เหมือนกัน
นะฮะ ครับเหตุผลที่ปัสสาวะขัดเนื่องจากต่อมลูกหมากที่โตเนี่ยเนื่องจากมันอักเสบเองเพราะอาการอักเสบอวัยวะใดถ้าอักเสบมันจะมีอาการ4อย่างคือปวด
ครับ ครับ ครับ
ร้อนบวม
ครับ
แดง
ครับ
นะฮะ ทีนี้บริเวณที่ปวดเนี่ยเราไม่เห็นนะฮะมันน้อยจะมีอาการนิดหน่อยแต่บวมเนี่ยมันจะเมื่อมันบวมแล้วเนี่ยมันจะไปเบียด
ครับ ครับ
มันจะไปบีบรัด ท่อปัสสาวะ
ครับ
ท่อปัสสาวะที่มันมีปัสสาวะจะออกไปมันจะบีบไว้เหมือนกับยางรถยนต์เนี่ยที่บีบเอวเราเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
มันจะรัดพอมันอัดลงไปเยอะมันจะรัด
ครับ
พอรัดปัสสาวะไป
ครับ
ไม่สะดวกก็ทำให้เกิดการปัสสาวะขัด
ครับ
นะจะต้องปัสสาวะบ่อยมีความรู้สึกปัสสาวะไม่สุดตลอดเวลาคนมีอายุที่เทสโทสเตอโรนลดลงเนี่ยจะเจอปัญหานี้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็ต่อมลูกหมากโตนี่เอง
ก็ต้องบอกเลยนะฮะเกี่ยวเรื่องฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายมีความจำเป็นอย่างมากมีอะไรสมุนไพรงานวิจัยใดบ้างที่มาตอบโจทย์ตรงนี้โดยตรงครับ
ก็คือสมุนไพรที่เราจะทำให้ร่างกายเรามีเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่เป็นหัว
ครับ
นะพวก catnip อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งก็มาเคี้ยวกันแต่ว่าสมุนไพรที่เราวิจัยเนี่ยเราพบว่ามันมีสมุนไพรอยู่กลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้ดีขึ้นนะฮะสมุนไพรเหล่านั้นเช่นกระชายที่เราทำในครัวนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
กระชายดำนะฮะแล้วก็รวมทั้งในส่วนของพวกเจียวกุหลาบ
ครับ ครับ
นะที่จะทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูเพราะว่าเนื่องจากเจียวกุหลาบนั้นมันเป็น adaptogen
ครับ
ทำให้สิ่งที่เราขาดไปเนี่ยฟื้นฟูกลับคืนมาเป็นสิ่งที่ดีขึ้น
ครับ
ในสมุนไพรทั้ง3ตัวที่เรานำมาผสมผสานนั้นเนี่ย
ครับ
เราเรียกง่ายๆว่าเฮอร์โบ
ครับ
นะฮะซึ่ง การที่เราเรียก3ตัวว่าเบอร์เฮอร์โบนั้นเนี่ยมันทำให้สามารถที่ทำให้ เลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้ดีขึ้น
อืม
ก็ทำให้อวัยวะเพศสามารถแข็งตัวได้
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยความสามารถในการที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็เกิดขึ้นได้
ดีขึ้น
นะในการวิจัยของเราเนี่ยเราพบว่าเรานำเอาเฮอร์โบเนี่ยไปเปรียบเทียบกับงาน ผลิตภัณฑ์ที่มีการนำเข้ามาขายในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยผลิตภัณฑ์จากอินเดียผลิตภัณฑ์จากเกาหลีผลิตภัณฑ์จากเมืองจีนก็ตาม
ครับ ครับ ครับ
พบว่าความสามารถในแล้วก็นำไปเทียบกับตัวไวอากรานะฮะ
ครับ
ซึ่งไวอากราเราทำเป็นมาตรฐาน 100% เราพบว่าไอ้ตัวเฮอร์โบเนี่ยมันมีความสามารถในการทำให้เส้นเลือดขยายตัวเนี่ยมากถึง
ครับ ครับ
80-90% ของไวอากราในขณะที่ตัวอื่นที่เราศึกษาเนี่ยพบว่าไม่สามารถทำให้ถึงระดับนี้ได้ครับ
ครับผม ก็แปลว่าทางด้านของเฮอร์โบที่ตัวที่ดร.ธิวัฒน์ได้บอกไปก็เป็นสามารถตอบโจทย์ได้โดยตรงเลยสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายให้กลับมาสู่เป็นความเป็นชายอย่างเต็มเปี่ยมนะครับนี่ก็เป็นสำหรับฮอร์โมนสำหรับท่านผู้ชายนะครับเทสโทสเตอโรนนะครับต้องถามดร.ธิวัฒน์ว่าทางด้านฮอร์โมนเอสโตรเจนในแบบของผู้หญิงนะครับที่ร่างกายผู้หญิงมีเนี่ยถ้า ขาดแล้วจะเกิดผลเสียอย่างไรครับผม
การฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันมีผลต่อความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เปล่งปลั่งของผู้หญิง
ครับ
นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามฮอร์โมนเอสโตรเจนขาดเนี่ยความกระปรี้กระเปร่าจะลดลง
ครับ
อารมณ์จะเสียง่าย
ครับ
นะฮะเรียกว่าคำพูดคำจาเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไป
ครับ
น้ำเสียงที่มันแข็งขึ้น
ครับ
คำไวยากรณ์นี่เริ่มเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับแล้วก็มีอาการ depress
ครับ
ก็คืออาการซึมเศร้า
ครับ
นะแล้วก็นอนไม่หลับ
ครับ
นะแล้วก็มีอาการ hot flush ก็คือร้อนวูบวาบเนี่ย
ครับ โอ้โห
นะอันนี้ก็เป็นผลซึ่งเกิดขึ้นและนอกเหนือจากนั้นก็มีผลต่อผิวหนัง
ครับ
ผิวหนังจะเหี่ยวย่นไม่สดใส
ผิวแห้งด้วยไหมครับมีส่วนไหมครับ
นะฮะ ผิวแห้งด้วยฮะแล้วก็ผิวจะบางลงเป็นเวลาไปถูกอะไรเนี่ยมันจะเป็นแผลง่าย
ครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญคืออวัยวะใดที่เคยเต่งตึงเนี่ยมันก็จะหย่อนยานลง
เป็นเรื่องปกติ
ครับแล้วพุงที่เคย คอดเนี่ยนะฮะพอขาดเอสโตรเจนมันก็จะเริ่มมีการสะสมไขมันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
รูปร่างจะเริ่มเปลี่ยนไปดูจากคนหนุ่มสาวที่มีส่วนโค้งส่วนเว้าจะเริ่มหายไป
ครับ
จะมีทื่อตรงมากขึ้นอันนั้นก็คือปัญหาของคนที่ เอสโตรเจนน้อย
อย่างนี้ถ้าผมบอกว่าเด็กที่ จากตอนเด็กเลยมาสู่วัยที่เริ่มมีประจำเดือนแล้วตอนนั้นจะเป็นช่วงที่ทางด้านของสุภาพสตรีเนี่ยหรือเด็กผู้หญิงเนี่ยสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงไหมครับในช่วงนั้น
ก็ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะฮะวัยรุ่นวัยเขาเรียกว่าวัย
ครับ
puberty period เนี่ย
ครับ
คือวัยสามารถเจริญพันธุ์ได้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นเอสโตรเจนจะเพิ่มขึ้นทุกเดือน
ครับ
เอสโตรเจนจะมีหน้าที่ในการที่ทำให้เซลล์ในที่บุมดลูกเนี่ยมันขยายตัวขึ้นมันมีการสร้างขึ้นแล้วพอถึงทุกๆ28วันเนี่ยมันก็จะแตกสลายไปทีหนึ่ง
ครับ
ออกมาเป็นประจำเดือน
ครับ
นะอันนี้ก็คือในส่วนของบทบาทของเอสโตรเจนในการที่ทำให้เซลล์ต่างๆขยายขึ้นในช่วงที่เอสโตรเจนกำลังสร้างเนี่ยเต้านมจะขยายตัวจะเต่งตึงขึ้นนะฮะที่อวัยวะ
ครับ ครับ
ที่ ตัว มดลูกของผู้หญิงเนี่ยก็จะขยายตัวขึ้นอันนั้นก็เป็นลักษณะปกติ
ครับ
แต่สิ่งที่เราจะเจอคือผิวพรรณเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยนะฮะ จะมันขึ้นไขมันจะมีมากขึ้นดังนั้นโอกาสเกิด สิวจะมากขึ้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคนที่มีฮอร์โมนเยอะก็จะเผชิญปัญหาของสิวที่เกิดขึ้นก็เรียกว่าสิววัยรุ่น
ครับ เซลล์วัยรุ่น
ครับนะ
ก็แปลว่าทางด้านของฮอร์โมนเอสโตรเจนนี่ก็เป็น ลักษณะค่อนข้างที่จะบอกว่าชายกับหญิงนี่ไม่ต่างกันเลย
ข้าไม่ต่าง
นะฮะลักษณะว่าถ้าขาดไปแล้วผลเสียจะเกิดอย่างไรบ้างอย่างที่ดรได้บอกไปแต่ว่าการขาดเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้แน่นอนที่ดรบอกไปว่าโอ้โหมีผลเสียหลายด้านเลยนะครับ ในวัยไหนที่เริ่มจะมีปัญหาตรงนี้มากที่สุดครับ
คือมันแบ่งเป็นช่วงๆนะฮะคือวัยที่คน
ขาดเอสโตรเจน ครับ
สตรีเนี่ยที่จะเผชิญก็คือในช่วงแรกของการที่ฮอร์โมนเพิ่มมาก
ครับ
ฮอร์โมนมากไปเกิดสิว
ครับ
ฮอร์โมนมากไปเนี่ยเวลาในช่วงที่มีการสร้าง ผนังมดลูกเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
บางครั้งเนี่ยเซลล์ในผนังมดลูกเนี่ยมันออกมานอกมดลูกแล้วเข้าไปอยู่ในช่องท้อง
ครับ
เกิด bleeding นะฮะเวลามัน bleeding ก็คือเป็นประจำเดือนเนี่ย
ครับ
มันจะ bleeding ในช่องท้อง
ครับ
ทำให้เกิดอาการปวดมากเลย
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยในส่วนของคนที่มีปัญหาในช่วงวัยเจริญพันธุ์เนี่ย
ครับ
ปัญหาเป็นอย่างนี้
อืม
ทีนี้พออยู่ในวัยคนที่มีเอสโตรเจนจะเริ่มลดลงก็อยู่ในวัยที่30ขึ้น
ครับ
เอสโตรเจนที่ลดลงนั้นจะส่งผลให้ความเต่งตึงลดลง เอสโตรเจนที่ลดลงจะทำให้ผิวพรรณเริ่มเหี่ยวย่น
ครับ
นะฮะเกิดรอยแตกมากขึ้นนะฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเอสโตรเจนจะมีส่วนอย่างยิ่งเนี่ยเกี่ยวกับการสร้างคอลลาเจน
ครับ
คอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ยถ้าเอสโตรเจนน้อยลงก็จะมีการ สร้าง
ครับ
คอลลาเจนน้อยลงด้วยนะความเหี่ยวย่นก็จะเกิดขึ้นความดึงดังจะน้อยลง
ครับ ครับ
นะดังนั้นแนวทางที่เราควรจะต้องศึกษาคือในวัยที่มีอายุแล้วจะต้อง เลือกที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการสร้างเอสโตรเจนได้ดีขึ้น
ครับ
วิธีการที่ดีคือการเลือกอาหารที่ถูกต้อง
ครับ
นะฮะการรับทานผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกาย
ครับ
จะทำให้การสร้างเอสโตรเจนเนี่ยมันชะลอหมายถึงว่าการสร้างเอสโตรเจนที่น้อยลงเนี่ยมันยืดไปได้นะดังนั้นความเป็นหนุ่มสาวจะยืดไปถึง
ครับ
50-60 ได้
ครับ
เนื่องจากการรู้จักการกินที่ดี
ออกกำลังกาย
การออกกำลังกายที่ดีนะ
ครับนี่คือเป็นหลักการง่ายๆครับท่านผู้ชมก็เหมือนในแบบของผู้ชายเลยนะครับว่าควบคุมอาหารให้ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็สภาพจิตใจก็ควรที่จะฝึกให้ดีด้วยนะฮะจะเป็นส่วนให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับถึงแม้อายุเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป
ครับ ครับ
คัดค้านมันได้ว่าโอ๊ยไม่ให้แก่มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราชะลอได้ให้ร่างกายนี่สร้างเอสโตรเจนอยู่สม่ำเสมอเราก็จะแก่ช้าลงวัยเราก็จึงดูหนุ่มสาวกว่าคนที่อายุรุ่นเดียวกันแล้วมีไหมครับในปัจจุบันนี้ที่มีงานวิจัย สมุนไพรตัวใดที่มาตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นอาหารเสริมแทนที่ช่วยในเรื่องของเสริมสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมาเลยนะครับเนื่องจากว่าแต่ละคนการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเวลาการรับประทานอาหารการออกกำลังกายไม่เท่ากันมีตรงไหนบ้างที่มาช่วยตรงนี้ครับ
คือในทีมงานของเราเนี่ยเราศึกษาว่า
ครับ
ปัญหาของผู้หญิงเนี่ยก็คือในวัยที่ขาดประจำเดือน
ครับ
ในวัยที่ขาดเอสโตรเจนเนี่ย แพทย์เนี่ยจะต้องจ่ายฮอร์โมนเอสโตรเจนทดแทนเขาเรียก
ครับ
HRT หรือ Hormone Replacement Therapy
ครับ
แต่ว่าคนผู้หญิงที่ขาดประจำเดือนเนี่ยมักจะกลั
ครับ
วว่าจะเกิดมะเร็ง
ครับ
แพทย์เองก็ไม่อยากจะจ่ายมะเร็ง เอสโตรเจน replacement therapy ให้นะฮะก็เกรงว่าจะเกิดมะเร็งเป็นอันตราย
ครับ ครับ
นะดังนั้นเราพบว่าปัญหานี้เป็นอย่างนี้
ครับ
ขณะเดียวกันนอกเหนือจากปัญหากลัวมะเร็งแล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาคือผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความเหี่ยวย่นปัญหาของหน้าอกหน้าใจที่มันหย่อนคล้อยลงปัญหาของอวัยวะเพศเนี่ยนะฮะในส่วนที่ความชุ่มฉ่ำมันน้อยลง
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็อยากจะให้มันกลับคืนมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเราจึงศึกษาเข้าไปในสมุนไพรชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งเราพบว่ามีสมุนไพรเป็นพันชนิดเลยที่มีเป็นไฟโตเอสโตรเจนมีฤทธิ์เหมือนเอสโตรเจนแต่ว่าตัวไหนล่ะที่ปลอดภัยเราพบว่าตัวที่ปลอดภัยนั้นประกอบด้วยเจกุลาน
ครับ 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 ครับ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว ตังกุย
ครับ
ซึ่งตังกุยนั้นเนี่ยเป็นอาหาร
ครับ
ซึ่งคนจีนนำมาประกอบอาหารบำรุงตอนหน้าหนาว
ครับ
นะฮะเรานำมาผสมผสานแล้วก็พบว่ามันทำให้ การสร้างผนังบุมดลูกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
เหมือนกับเป็นเอสโตรเจนจริง
ครับ
นะฮะแล้วเราก็พบว่าเรานำเอาไอ้สมุนไพรสูตรนี้เหล่านี้เนี่ยมาให้กับหนูในปริมาณที่เป็น10เท่าเป็น20เท่า50เท่าดูว่ามันเป็นอันตรายต่อตับไตไส้พุงไหมปรากฏว่าหลังจากที่เราให้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยเรามาเอามาดูปรากฏว่า สัตว์เหล่านั้นไม่มีปัญหาในเรื่องอวัยวะภายในมันก็มีความปลอดภัยสูง acute toxicity น้อยนะฮะทีนี้ก็ long term toxicity ก็ไปดูว่ามันทำให้เกิดมะเร็งไหมจากการศึกษาเนี่ยเราก็พบว่า ไอ้ตัวสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า anti estrogen effect คือมันไปจับกับ estrogen receptor ก็คือบริเวณที่ estrogen จะต้องไปทำงานเนี่ยมันไปขัดขวางไม่ให้ estrogen แต่ตัวเราเนี่ยไปทำให้เกิดมะเร็งดังนั้นโอกาสเกิดมะเร็งก็น้อยลง ปัญหาของผิวพรรณเมื่อได้รับ ไฟโตเอสโตรเจนเหล่านี้เนี่ยก็ทำผิวพรรณดูดีขึ้นหน้าอกหน้าใจเริ่มเต่งตึงขึ้นนะฮะสำหรับวัยรุ่นเองเนี่ยที่ปวดมะเร็งปวดท้องเนี่ยนะฮะปวดเมนเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย หายจากการปวดอย่างรวดเร็วอันนี้ก็คือส่วนที่เราสามารถที่จะใช้สมุนไพรมาตอบโจทย์ในเรื่องของ ร่างกายที่ขาดฮอร์โมนเหล่านี้
เมื่อกี้ในช่วงแรกที่บอกไปว่าในของสุภาพบุรุษนะครับนั่นคือว่าเฮอร์โบ
ครับ
แล้วที่ช่วยเรื่องของเสริมฮอร์โมนทางด้านเทสโทสเตอโรนส่วนทางด้านของสุภาพสตรีนี่มีชื่อ
เราเรียกง่ายๆว่าเฮอร์บินีนก็คือเป็นมันชื่อให้มันรู้ว่ามันเป็น herb
มันเป็น herb
เฮอร์โบของผู้ชาย
ของผู้ชาย
ของผู้หญิง
ของผู้หญิงเลยแบบตรงตัวไปเลยแปลว่าทั้งสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนั้น ในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนร่างกายก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกัน มันควบคู่กับการดูแลสุขภาพด้านอื่นอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกเลยครับท่านผู้ชมครับว่าฮอร์โมนเนี่ยนะครับถึงแม้คุณดูแลสุขภาพจะภายนอกดีกันก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพภายในด้วยมันส่งผล คุณจะหาสิ่งที่มาประทินผิวดีที่สุดยังไงก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะมาทดแทนกับสิ่งที่สร้างในร่างกายได้ครับคงเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะที่จะสอบถามดรธิวัฒน์เกี่ยวเรื่องของถ้าเราทราบแล้วนะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนกับเอสโตรเจนเนี่ยนะครับมีส่วนสำคัญในร่างกายของเราเนี่ยช่วยให้ระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้น เหมือนปกติคนสุขภาพดีทั่วไปแล้วมีอะไรที่สามารถมาช่วยเพื่อเกื้อหนุนกัน ให้ช่วยชะลอวัยให้ดีที่สุดครับ
ตัวที่เราสามารถจะนำมาใช้ประกอบกันทำให้การดูแลผิวพรรณดูแลอวัยวะภายในนะดูแลความเขียวย่นดูแลกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งทั้งหญิงทั้งชายมีปัญหาคล้ายกันมากเนี่ยนะ เราแนะนำให้ใช้ฮอร์โมน replacement therapy จากไฟโตเอสโตรเจน นะฮะหรือจากผู้ชายก็ตาม ร่วมกับการใช้คอลลาเจนนะพวก คอลลาเจนซึ่งเป็น hydrolyze แล้วโมเลกุลเล็กลงเอาไปรับประทาน การรับประทานนั้นจะทำให้กระบวนการในการฟื้นฟู anti aging ของร่างกายเนี่ยดีขึ้น นะฮะการสร้างคอลลาเจนดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น หน้าอกหน้าใจจะเต่งตึงขึ้นนะนี่ก็คือสิ่งซึ่งเราจะคาดหวังได้จากการใช้สมุนไพรร่วมกัน
ครับนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าบางอย่างเนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะรู้ถึงจุดต้นเหตุที่เราสามารถเสริมสร้างเขาไปได้แล้วให้สุขภาพเราดี แต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งเลยที่มันยังมีช่วยเกื้อหนุนทำให้สุขภาพทั้งผิวพรรณและร่างกายจิตใจเรายังให้ดีขึ้นมากที่สุดด้วย วันนี้ช่วง Health and Beauty ต้องขอบคุณเภสัชกรดรอธิวัฒน์สินรัตตานันท์ผู้ทรงรู้ด้านสมุนไพรที่ให้ความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพครับขอบคุณครับ